สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ทางช่อง Football Station สถานีฟุตบอลนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่าน แล้วก็ยินดีต้อนรับแฟนๆเลสเตอร์ซิตี้แฟนๆจิ้งจอกสยามประเทศไทยด้วยนะฮะ ก็วันนี้ครับตัวผมเองก็จะมีข่าวสารมานำเสนอกันในวันครอบครัววันที่ สิบสี่ เมษายนแบบนี้นะครับ ก็แน่นอนเลยว่า มีเกี่ยวกับเลสเตอร์ซิตี้ประเด็นหลักๆจะเป็นก่อนเกมนะฮะที่เลสเตอร์ซิตี้เราจะบุกไปเยือน พี เอส วี ไอน์โฮเฟนนะครับซึ่งปัจจุบันนักเตะของเลสเตอร์ซิตี้ก็อยู่ที่นั่นเรียบร้อยอยู่ที่ฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์ที่เมืองไอน์โฮเฟนเรียบร้อย นะครับก็ ฝากสำหรับการกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด Subscribe ฝากติดกระดิ่งด้วยนะฮะอ่ะนะครับเราไปพูดคุยกันกับประเด็นวันนี้ครับซึ่ง วันนี้ที่ผมขึ้นหัวข้อไว้นะครับเป็น มาสร้างประวัติศาสตร์ไปพร้อมกันกับเลสเตอร์ซิตี้ครับ เพราะ วันนี้ครับมีการแข่งขันฟุตบอลยุโรปนะครับรอบ แปด ทีมสุดท้ายของฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับในเวลา ห้าทุ่มสี่สิบห้า ตามเวลาประเทศไทยนะฮะ เลสเตอร์ซิตี้พวกเราครับจะบุกไปเยือน พี เอส วี ไอน์โฮเฟนที่สนามฟิลิปสเตเดียนหรือว่าฟิลิปสเตเดียมนะครับ ซึ่ง มันจะเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรครับถ้าเลสเตอร์ซิตี้ของพวกเราฮะสามารถผ่านเข้ารอบ แปด ทีมไป ไปสู่รอบรองชนะเลิศหรือรอบ semi-final ได้ครับเพราะฉะนั้นคืนนี้ครับมันคือ นัดประวัติศาสตร์ครับที่จะได้รู้ว่าเลสเตอร์ซิตี้จะสามารถสร้างประวัติศาสตร์ในการเข้าสู่รอบรองชนะเลิศหรือรอบตัดเชือกฟุตบอลยุโรปเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรได้หรือเปล่านะครับ เพราะเลสเตอร์ซิตี้เคยเข้าถึงรอบแปดทีมสุดท้ายในฟุตบอลถ้วยใหญ่สุดของยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมาแล้วนะครับแต่น่าเสียดายที่ต้อง ตกรอบนะครับพลาดท่าให้กับทีมดังจากสเปนอย่างตราหมีแอตเลติโกมาดริดใน ฤดูกาลนะฮะ สองพันสิบเจ็ด สองพันสิบแปด นะครับแต่พอมาฤดูกาลนี้ฮะ เลสเตอร์ซิตี้ครับก็กำลังจะมีโอกาสที่จะ เป็นหน้าประวัติศาสตร์สร้างหน้าประวัติศาสตร์ใหม่โดยการเข้าสู่รอบ ตัดเชือกรอบรองชนะเลิศสี่ทีมสุดท้ายเนี่ยเป็นครั้งแรกในฟุตบอล สโมสรยุโรปนะครับแต่เป็นใน รายการยูฟ่ายูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีกซึ่งเป็นรายการใหม่ที่ยูฟ่าเขาอยากให้ทีมหลายๆทีมได้มีโอกาสมาเล่นในรายการยุโรปนะฮะซึ่ง ทางสื่อเนี่ย Leicester Sheriff เนี่ยเขาหรือ Leicester Mercury เนี่ยเขาก็มีการนะฮะออกมา predict ครับก็คือทำนายนะฮะ line up สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทีม Leicester City ครับ ว่าจะมีใครลงสนามกันบ้างจะมีใคร เป็นตัวจริงกันบ้างนะครับทางสื่อเขาก็คาดการณ์เลยระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หรือ สี่ สาม สาม นะครับก็คือมี มี back four นะครับแล้วก็มีกลางรับหนึ่งตัวนะครับแล้วก็มีกลางสองคนมีปีกซ้ายปีกขวาแล้วก็มีหน้าเป้าตัวหนึ่งก็ระบบ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หรือถ้าจริงๆแล้วก็คือ สี่ สาม สาม นั่นแหละนะครับผู้รักษาประตูเขาก็มองเป็นชไมเคิลนะครับ แผงหลังครับทางขวาเขามองเป็นริคาโดเปเรล่าครับทางซ้ายติโมธีกาสตานนะผู้เซนเตอร์เป็นเวสลีย์โฟฟาน่ากับจอห์นนี่อีแวนส์ที่ได้พักมาเต็มๆในเกมสุดสัปดาห์นะครับจนวันนี้เนี่ยน่าจะสดพอสมควรนะฮะ ส่วนกลางรับก็เป็นทางด้านของเตเลมันนะฮะแล้วก็ขนาบข้างด้วยแมดดิสันกับเคียนแอนดิวส์บิลลี่ฮอลนะฮะ แล้วก็ทางซ้ายฮาวิบานะฮะทางขวามาร์คอัลไบรตันแล้วหน้าเป้าเป็นแคเรชีอีเฮนาโชครับนี่ก็คือเป็น line up ที่ทางสื่อเนี่ยคาดการณ์แฟนๆเลสเตอร์ซิตี้เห็นด้วยไหมก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับแต่ถ้าชุดนี้เนี่ย ผมว่ามีโอกาสที่เราจะเข้ารอบต่อไป ในมุมมองของผมนั้นผมว่าเราเราผ่านได้แต่จะผ่านในเวลาเก้าสิบนาทีหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีหรือจะผ่านในการดวลจุดโทษเดี๋ยวเรามาว่ากันนะฮะ อ่ะเรามาอีกอีกประเด็นหนึ่งครับเป็นประเด็นที่เกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ของแบรนด์ โรเจอร์ครับว่า โรเจอร์ครับได้ พูดถึงนะฮะว่า แฟน พี เอส วี Eindhoven เนี่ย จะช่วยเลสเตอร์ซิตี้ อ่ะมันคืออะไรผมจะอธิบายให้ฟังครับ คือทาง สื่อตอน press conference ของแบรนด์ โรเจอร์เนี่ยที่เราไลฟ์กันเนี่ยคือเขาก็มีการให้โรเจอร์ได้พูดถึงว่า คุณคิดว่าคุณจะสร้างความแตกต่างไงโรเจอร์ก็บอกว่าการที่ พี เอส วี Eindhoven นะครับ เล่นในบ้านของตัวเองครับที่ฟิลิปสเตเดียนนะครับ และมีแฟนบอลเข้ามาเต็มสนามราวๆประมาณ สามหมื่นห้าพัน ที่นั่งเนี่ยมันจะทำให้ พี เอส วี Eindhoven ไม่มีทางเลือกครับในการ จะต้องเปิดเกมรุกใส่เลสเตอร์ซิตี้ถึงแม้ว่า ใน นัดแรกที่เสมอกันมา ศูนย์ศูนย์ ที่ King Power Stadium ทาง พี เอส วี Eindhoven พวกเขาจะพึงพอใจเป็นอย่างมากในการบุกมาเสมอเลสเตอร์ซิตี้ได้ศูนย์ประตูต่อศูนย์เก็บผลผลการแข่งขันที่ต้องการออกไป และมีแฟนบอลเข้ามา หนึ่งพันหกร้อย คนในตอนที่ สนาม King Power Stadium ในเลกแรกนะครับแต่วันนี้ครับโรเจอร์เชื่อว่ามันจะเปลี่ยนไป พี เอส วี ต้อง attacking football มากขึ้นต้อง pressing มากขึ้นต้องเปิดเกมรุกมากขึ้นมันแสดงถึงว่า เลสเตอร์ซิตี้จะมีโอกาสครับ ในการ ดวล คือใช้คำว่า space ในการสวนกลับและ one on one ก็คือการดวลหนึ่งต่อหนึ่งของทั้งฮาวิบานหรือแมดิสัน นะฮะสำหรับ บรรดาโรเจอร์ที่ให้สัมภาษณ์และโรเจอร์ก็มองว่า สิ่งสำคัญที่มันจะเป็น key ในเกมนี้คือถ้าโอกาสมาต้องทำให้สำเร็จ นะครับถ้าโอกาสมาแล้วคุณต้องทำให้ได้คุณต้องทำให้สำเร็จและมันจะทำให้เลสเตอร์ซิตี้ สามารถสร้างหน้าประวัติศาสตร์ในการผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ ฟุตบอลยุโรปเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรได้ถึงแม้ว่าจะเป็นถ้วย เล็กอันดับสามของยุโรปก็ตามแต่ก็เป็นประวัติศาสตร์และเป็น history ของสโมสรนะครับนี่คือประเด็นที่ข่าวเขาเอามาเล่นนะครับในการที่บทสัมภาษณ์ของเบรนแดน ร็อดเจอร์ที่พูดถึงว่า พี เอส วี เนี่ยเขาต้องบุกเขาต้องพยายามทำเกมรุกมากขึ้นมันจะทำให้เลสเตอร์ซิตี้มีช่องเจาะและมี แนวแนวรุกที่มีความเร็วสามารถดวลเดี่ยวๆได้เพราะว่า คือเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยชอบเวลาเปิดเกมรุกแต่เวลาเล่นเกมรับเนี่ยอย่างตอนที่ พี เอส วี ในนัดที่แล้วไงครึ่งหลังอะเกมรับเนี่ยแน่นเลยครับ นะครับซึ่งมันสอดคล้องกับข่าวสุดท้ายในวันนี้ข่าวต่อไปครับเกี่ยวกับก่อน ก่อนเกมครับที่เจอ พี เอส วี ครับ สองผู้เล่นตัวหลักฮะสุดท้ายผลสแกนผลตรวจออกมา มีอาการบาดเจ็บ ครับทั้งนอนิมาดูอิเก้ และก็ทางด้านของ ฟิลิปบอสกาลีนะครับซึ่งเป็นกองหลังตัวสำคัญที่เลกแรกได้มีโอกาสลงด้วยเนี่ย ทางด้านของ โอลิเวียบอสกาลีครับขออภัยโอลิเวียบอสกาลีเนี่ยเซนเตอร์วัยยี่สิบสี่ปี นะครับมีอาการบาดเจ็บครับ เป็นแบบ serious knee injury เลยก็คือแบบบาดเจ็บหนักที่เข่า เลยนะครับ knee injury เนี่ย ซึ่งต้องพักจนจบฤดูกาลเรียบร้อยแล้วครับในนัดที่เจอกับ อาร์ เค ซี Warwick เนี่ย ในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีอาการบาดเจ็บซึ่งตอนเรียกตอนแรกเนี่ยทางด้านโรเจอร์ชมิดก็เหมือนกับว่าอาจจะมีโอกาสลุ้นลงได้แต่สุดท้ายครับ ยืนยัน confirm มาแล้วครับว่าไม่สามารถลงได้รวมถึงนอนิมาดูเก้ที่เมื่อวานเราไลฟ์กันเนี่ยมันเหมือนกับว่าต้องเช็คความฟิต แต่วันนี้ข่าวออกมาว่านอนิมาดูเก้เนี่ย จะไม่สามารถที่จะ ลงเล่นในเกมที่เจอกับเลสเตอร์ซิตี้ได้นี่ก็เป็นข่าวดีครับที่ เลสเตอร์ซิตี้มีโอกาสที่ จะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศผ่าน พี เอส วี ไปได้ก็เชียร์กันคืนนี้ครับมาสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกันครับสำหรับแฟนๆเลสเตอร์ซิตี้มาสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของสโมสรไปด้วยกันครับนี่ก็เป็นทั้งหมดของวันนี้ฮะสุขสันต์วันครอบครัวนะครับขอให้ทุกท่าน อยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขแล้วก็ให้ครอบครัวทุกท่านเนี่ยมีความสุขสุขภาพแข็งแรง อายุยืนยาวนะครับร่มเย็นเป็นสุขทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากและขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้ครับ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าคืนนี้เชียร์เลสเตอร์ซิตี้ไปด้วยกันครับ Fox Never Quit ครับทุกท่านสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกท่าน